ทุกคนจ๋า กลัวสิ เสร็จ เปียกเบิดเลยไหม ยายบลเอาผ้าตัวนี้ ยายบลเอาผ้าตัวนี้คล้องคอคล้องแบบนี้ แล้วก็ปิดจมูก พัด มัน เหงื่อแตกบัดนี้พี่น้อง บัดนี้คิ้วยายบลน่ะ มันกำลังสีลอกแม่นบ่ มันละแสบบาดนี้ เสร็จแห้งก็บ่ได้ โอ้โทษทรมานอะเสียบ เสียบ ฟ้าก็ฮ้องพี่น้อง ฟ้าฮ้องฝนตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวยายบลอยากให้มันตกแบบแห้งๆแบบ บึ้มบึ้มบึ้มมาแบบ น้ำแบบถล่มทลายเห็นไหม เสร็จไปซื้อปุ๋ยมาใส่เขาเนี่ยพี่น้อง โอ้สุดยอด น้ำเป๊ปซี่ ลูกซื้อแต่เป๊ปซี่มากินยายบลกับว่าสิบ่กินดอกมันนี่ มันฮ้อนหลายก็เยียบขนาดฝนตกได้นี่คือเขาอยู่กับเตาเนาะอยู่กับเตาแก๊สพี่น้อง ฮ้อนแก๊สนี่มันฮ้อนก็ฮ้อนฟืนธรรมดาพุ่นเด้ อัน มี เอฟ ซี มี เอฟ ซี สังเกตขี้โผยายบล ยายบลใส่เสื้อตัวนี้แบบ ใส่เสื้อตัวนี้เนาะมันก็เป็นเสื้อแนบเนื้อเนาะมันเป็นลูกไม้แนบเนื้อใช่ไหมไม่ได้ใส่เสื้อในนะคะ มันเป็นเซตของมันแบบนี้ <laughs> ยายบลก็ไปนั่งกินขนมจีนท้องยายบลก็ ขี้โผมันก็ปิ่นออก เออยายบลผอมอยู่นะแต่ว่ามีขี้โผนะทุกคนช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกกำลังกายเหงื่อเหงื่อบ่ค่อยได้ออก ยายบลซื้อแนวอันนั้นมาแล้ว อืมซื้อลูกกลิ้งอ่ะ กระชับหน้าท้องอ่ะลดกล้าม ลดหน้าท้องแล้วก็ฟิตกล้ามท้องอ่ะยายบลซื้อมาแล้วสั่งมาแล้วบัดนี้หมู่บ้านลองออกหน่อยนึงบ่ถึงบ่ถึงห้านาทีเทียบเพิด มันต้องคอยเฮ็ดเทื่อละน้อยเนาะแม่นบ่เพราะว่าเฮาอายุเยอะแล้ว คอยเฮ็ดไปมื้อละน้อยจากห้านาทีขยับเป็นสิบนาทีเป็นสิบห้านาทีเป็นยี่สิบนาทีเฮาก็จะอยู่ที่ยี่สิบนาทีก็คือแบบ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าให้หน้าท้องมันมีซิกแพคให้หน้าท้องมันนั่น กระชับ กับต้นแขนกระชับ ยายบุญสั่งมาแล้ว ให้ลูกเขาประกอบให้เมื่อวานนี้ ให้ลูกเขาประกอบให้แล้วก็เลย เอามาลองเฮ็ดเบิ่ง เอามาลองเฮ็ดเบิ่งมันมัน มันเจ็บหน้าท้อง อืม กำลังเป่า กำลังเป่าอ่ะน้ำพริก ขัวเรียบร้อยแล้วทุกคนโอ้ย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 โต๊ะ โต๊ะยายบลอัน ตูดกล้องยายบลสิแตก กล้องมันจะแตกกล้องมันจะแตก ฝนกับ ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวเอียนเดี๋ยวตกเดี๋ยวเอียน อืม หน้าจนว่าอันนั้นเบิดแดงเบิดเลย บ่แม่นแดงดอก อัน เลือดสูบสูบฉีด เลือดสูบฉีดมันอยู่กับเตา เอี้ยนแล้วก็ตกตกแล้วก็เอี้ยน เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกอ่ะตกลงมาเอาที่มึงสบายใจโลดคุณฝน แล้วให้น้ำพริกมันเย็นจะได้ปั้น ปั้นแล้วก็แพ็คบัดนี้ พ่อใหญ่ อ่าโรมาเนีย โรมาเนีย โรมาเนียลูหรือโลก็บ่รู้โรมาเนียเนาะ เฮ้ยบนก็บอกว่าคือ มื้อนี้วันวันหยุดเรา ทักมาแล้ว ติงตอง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 มาแล้วแต่ว่าหันวิดีโอคอลยายบนบ่ทันได้ตอบเรา ยายบนยากอยู่คันตอบเราแล้วก็สิโทรมาเว้าดุเว้าโดนเว้าบ่เซาพ่อใหญ่เนี่ยแล้วก็เออ I show you I show พาไปเบิ่งอันนั้นพาไปเบิ่งอันนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่อันดาริ่งยายบนนั่น อัน ยู เค น่ะบ่ทันได้ตื่น บ่ทันตื่น บ่ทันได้ on โทรศัพท์ เป็นสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงแล้วตั้งแต่วางสายกันแล้วเมื่อคืนนี่ ถามว่ามื้อคืนถามกันว่ามื้ออื่นจูสิ plan เฮ็ดหยังแหน่ plan เฮ็ดหยังมื้ออื่น ยายบนถามเลาเลยว่ามื้ออื่นฉันก็สิ อ่า ดูแลสวน ก็สิพาฟอยไป อ่าย่างออกกำลังกายแล้วฉันก็จะไปช้อปปิ้ง แล้วก็ ไปทำความสะอาดบ้านอีกเพราะว่าอาทิตย์ว่างหันทำความสะอาดบ่เสร็จเพิ่นว่า อืมบ่เสร็จดีแล้วก็จะซักผ้าซักผ่อนเพิ่นว่า อืมบ้านสองหลังเด้ของเรา หลังใหญ่นั่น หลังใหญ่หลังเก่านั่น ให้หลานอยู่ ตัดหญ้าตัดยูหลังบ้านเขาบ่ได้ตัดก็ไปไปตัดไปตัดหญ้าอยู่หลังบ้าน อยู่สวนหลังบ้าน แต่ว่าหลังน้อยเรามาอยู่ตั้งแต่เรา ย้ายเขาไปอยู่นั่น เราทำความสะอาด แปลนเบิดตามที่ยายบนลงในในชุมชนให้เบิ่งอะล่ะในสตอรี่ให้เบิ่งอะล่ะ เราตัดหญ้าแล้วเราก็ใส่ไอ้เครื่องขุดแหมพรวนดินเนี่ยแล้วเราก็ไปซื้อต้นไม้ต้นหยังซื้อดอกไม้ดอกหยังมาปลูกก็งามแล้วแปลนเบิดแล้วบ่มีหญ้าเลยตอนที่เราไปซื้อใหม่ๆนั่น ป่าหญ้าอื้อคืออยู่แล้วก็มีดอกไม้แซมอยู่ในป่าหญ้าน่ะแล้วก็กำแพงก็จะหันไปทางอันนั้นสุสาน แปลนเบิดแล้วแล้วเฮ็ดแปลนเบิดแล้วบัดนี้บ้านหลังเก่าเราน่ะสนามหญ้ามันกว้าง สนามหญ้ากว้างบัดนี้ก็เป็นโต๊ะไอ้โต๊ะที่เขาแทงพู แล้วก็โต๊ะอันเขานั่ง นั่งกินนั่นกินนี่ปิ้งย่างอยู่ในสวน หก หกหญ้าหกยูบ่มีคนดูแลความสะอาด เราก็ไปทำความสะอาดของเราเสาร์อาทิตย์เราก็ไปทำความสะอาด ก็มีแต่หลานอยู่หลังบักใหญ่สองชั้นเนาะ เขาก็สิอยู่แต่ส่วนของเขาตั่ว เขาก็สิเบิ่งเอาแต่ส่วนของเขาตั่ว แล้วก็เลยเสาร์อาทิตย์จั่งซี้ก็บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้พักบ่ได้นอนอยู่ซื่อจักเที่ยดอกเลาน่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่อั่นรูมาเนียนี่หัวก็เข้าอาทิตย์ อาทิตย์ที่สองนี่ล่ะ อาทิตย์ก่อนเสาร์อาทิตย์ก่อนนี่น่ะเลาคุยกับยายบลมื้อวันเสาร์นี่ล่ะประมาณคันจำบ่ผิด เลาทักเข้ามาคุยกับยายบลวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้คุยกันเบิดมื้อ มื้อนั้นแล้วก็มามื้อคืนนี่ก็คุย โอ๊ยมื้อคืนนี่พาทัวร์พ่อใหญ่อันเนี้ย พาทัวร์นั่นทัวร์นี่ เบิ่งหั้นเบิ่งนี่เบิ่งแม้กระทั่ง ห้องใต้ดินบ่อนอั่น อั่นบ่อนเตาอั่นเตาเผาอั่นฮีตเตอร์เพิ่นน่ะเตาเผาฟืนเพิ่นน่ะพาเขาไปเบิ่งเลาะเบิ่งเบิดในห้องใต้ดิน แล้วก็ไอ้บ่อนเก็บฟืนเพิ่นเพิ่นซื้อฟืนมาไว้แล้วก็ออกไปพู้นเบิ่งสวน สวนต้นไม้ปลูกต้นไม้ แนวเพิ่นแนวอั่นเฮาเฮาค่ำเฮาดึกอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ค่ำหั้นนะก็พาออกไปเบิ่ง ไปเบิ่งต้นไม้ต้นไรสวนผลไม้เพิ่นมีเบิดซุแนว แล้วก็สวนผักสวนผักก็มีเบิดคุแนว บักเขือทงเขือเทศ มีเบิดซุอย่าง หน้าบ้านมันก็ปลูกดอกไม้ทางเข้า ทางเข้าบ้านเพิ่นปลูกดอกไม้สองฝั่งโอ้อย่างงาม กว้างขวางคักของพ่อใหญ่อั่นรูมาเนียน่ะ เดี๋ยวผมก็สิติดว่าแต่รูมาเนียโรมาเนียบ่ ปิงปองปิงปองมาแล้วบ่ทันได้คุยคันคันได้ตอบเลาน่ะคันเลาได้โทรน่ะเลาวางยาก เว้าบ่เซา เว้าแล้วก็แนวเลาเว้าไทยได้หน่อยหนึ่งนะ เว้าไปแล้วเลาก็สิถามว่า เข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมครับคุณเข้าใจไหมครับ สิถามเราน่ะ อืม เดี๋ยวบอกว่า no ฉันไม่เข้าใจไม่ฉันไม่เข้าใจ why <laughs> ถามมาอีก why why ทำไมคุณไม่เข้าใจเพิ่นว่าอีกแล้วอ้าว เว้าอังกฤษ เว้าอังกฤษปนเว้าอังกฤษไปแล้วก็สุดท้ายก็ มาไทยแล้วก็มาย้อนถามเราเป็นภาษาไทย ยายบลก็ว่า เป็นหยังอยู่คือบ่มาหาผู้หญิงสวยๆไปหาผู้หญิงที่อายุน้อยๆอืมอยู่ห้าสิบเก้าปีอยู่ก็ไปจีบสามสิบก็ได้สามสิบอัปก็ได้ ก็ว่าบ่ฉันบ่อยากได้ สาวสาว สาว สาวสาวมันอั่นมันสิต้องการเซ็กกับต้องการเงิน <laughs> ฉันสิสู้เขาบ่ได้เลาว่า ตลกอยู่พ่อใหญ่นี่ก็ได้ เอาอั่นเอาคนอั่นอายุหลายมันจั่งค่อยอั่น บ่รบเร้าเรื่องเซ็กบ่เดะเพิ่นว่า <laughs> แล้วเพิ่นก็คิดอยากหัวอยู่ เอ้าผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง